เจ้าท่าเกาะสมุยตรวจเข้มความปลอดภัยเรือเฟอร์รี่รับวันสงกรานต์ เมื่อวันที่ 8 เมษายน 2568 บริเวณท่าเทียบเรืออำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายอดุลระลึกมูล ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาเกาะสมุย นายวีระตุ้งแก้ว ปลัดอำเภอเกาะสมุย พันตำรวจโทวินิตบุญชิต สารวัตรตำรวจท่องเที่ยวเกาะสมุย เจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำเกาะสมุย ได้ร่วมตรวจความพร้อมด้านความปลอดภัย การเดินทางเข้าและออกจากเกาะสมุยของเรือเฟอร์รี่ ในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลวันสงกรานต์ ตามนโยบายของนายกฤษเพชรชัยช่วย อธิบดีกรมเจ้าท่า ที่ต้องการให้การเดินทางกลับภูมิลำเนา และการเดินทางเพื่อท่องเที่ยวมีความปลอดภัย สำหรับการตรวจความปลอดภัยของเรือเฟอร์รี่ นายอดุลระลึกมูล ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาเกาะสมุย ได้เข้าตรวจความพร้อมของเรือเฟอร์รี่ ด้วยการตรวจอุปกรณ์ช่วยชีวิต และอุปกรณ์ฉุกเฉินประจำเรือ เช่น เสื้อชูชีพ แพชูชีพ ถังดับเพลิง สายดับเพลิง และอุปกรณ์ช่วยชีวิตประจำเรือ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจใบอนุญาตกัปตันเรือ ใบอนุญาตทะเบียนเรือ หนังสือประจำเรือ พร้อมได้กำชับกัปตัน และพนักงานประจำเรือ ให้ตรวจความเรียบร้อยก่อน และระหว่างที่เรือให้บริการทุกครั้ง หากพบเห็นเหตุการณ์ความไม่ปลอดภัยทางน้ำ สามารถโทรแจ้งสายด่วนกรมเจ้าท่า 1199 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวได้ตรวจปัสสาวะพนักงานที่ให้บริการเพื่อหาสารเสพติด และจากการตรวจปัสสาวะไม่พบสารเสพติด วันสงกรานต์ปีนี้ นายกฤษเพชรชัยช่วย อธิบดีกรมเจ้าท่าได้มอบนโยบายให้เจ้าหน้าที่เจ้าท่าดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว และผู้ที่เดินทางโดยสารเรือเฟอร์รี่ และเรือโดยสารประเภทต่างๆ รวมถึงเรือท่องเที่ยวที่พานักท่องเที่ยวเดินทางตามเกาะให้มีความปลอดภัย และขอให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวสบายใจได้ว่า การเดินทางเพื่อกลับภูมิลำเนา และการเดินทางท่องเที่ยวสงกรานต์ที่จะถึงจะมีความปลอดภัย เพราะมีเจ้าหน้าที่จากกรมเจ้าท่าคอยดูแล
ช่วงสงกรานต์นี้นะครับเป็นช่วงที่จะมีนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการ สำหรับการข้ามฟากจากทางสุราษฎร์นะครับ มาที่เกาะสมุยนะครับและทางเกาะพะงันเองมาเกาะสมุยนะครับคนประจำเรือเองผู้ประกอบการเรือเองขอให้ตระหนักถึงความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้ทุกท่านได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถครับเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุครับขอบคุณครับ